สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มีข่าวข่าวมาอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้รับรู้รับทราบสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจนั่นเองครับเราก็จะมาอธิบายขยายความกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการโอนเงินนั่นเองครับว่าทำไมงวดแรกท่านถึงยังไม่ได้นั่นเองครับและก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านและก็การตรวจสอบการโอนเงินเข้าของท่านนั่นเองครับว่าจะเป็นอย่างไรและทำอย่างไรนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับธกส.ก็ได้โอนเงินงวดแรกผ่านไปแล้วสำหรับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในเฟสที่สี่นั่นเองกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน รายที่ได้รับในงวดแรกที่ธกส.โอนไปนั่นเองเพราะว่าได้ช่วยเหลือเกษตรกรในระยะที่สี่กว่า ห้าสิบห้า ล้านบาทของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีผู้ได้รับประโยชน์จำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้า รายเท่านั้นในงวดแรกที่ผ่านมานะครับนายฉัตรชัยศรีวิไลผู้จัดการธนาคารธกส.ก็ได้เปิดเผยว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นก็ได้มีการเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่กรอบวงเงินงบประมาณทั้งหมดก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหกจุดแปดหก ล้านบาทโดยเกษตรกรได้รับผลประโยชน์ก็ประมาณ หนึ่งล้านจุดหก นั่นเองครับก็คือล้านหกนั่นเองมีพื้นที่สวนยางกรีดได้ประมาณ สิบแปดจุดหนึ่งแปด ล้านไร่ซึ่งคณะกรรมการธกส.ในการประชุมเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาเห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการดังกล่าวโดยธกส.จะโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนยางงวดแรกในวันที่ สิบสาม เมษายน ที่ผ่านมานั่นเองจำนวนงบประมาณในงวดนี้ก็คือ ห้าสิบห้าจุดหกแปด ล้านบาทซึ่งก็มีเกษตรกรได้รับประโยชน์ก็อาจจะไม่มากนักในงวดแรกก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้า รายเท่านั้นเองนะครับที่เหลือก็ล้านกว่ารายก็คิดดูว่ากว่าจะสิ้นสุดกว่าจะหมดก็คงจะใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็คงต้องลุ้นกันอีกต่อไปนั่นเองครับทั้งนี้การยางแห่งประเทศไทยก็ได้จัดทำแผนส่งข้อมูลและการโอนเงินเป็นรายสัปดาห์รวมทั้งสิ้นก็คือ สิบหก รอบที่จะโอนเงินนั่นเองครับเพื่อให้ธกส.โอนให้เงินแก่เกษตรกรทุกวันศุกร์นะครับให้เราลุ้นทุกวันศุกร์นั่นเองโดยรอบถัดไปจะโอนเงินในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการแล้วเสร็จทั้งหมดก็น่าจะภายในเดือนกรกฎาคมปลายปีนี่เองก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ ก็นานพอสมควรนั่นเองครับ เราก็มาดูกันว่าสำหรับโครงการในครั้งนี้ก็คือเคาะประกันยางพาราก็คือทีเดียวสองงวดโดยจะจ่ายย้อนหลังของเดือนตุลาและก็พฤศจิกายนนะครับ ก็คือได้ทั้งสองงวดพร้อมกันนั่นเอง รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ ระยะการประกันรายได้ก็คือ สอง เดือนนั่นเองก็คือตุลาคมถึงพฤศจิกายนของปี หกห้า นั่นเอง โดยแบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนก็คือรับไป หกสิบ คนกรีดยางก็ร้อยละสี่สิบ ของรายได้ทั้งหมดรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะครับ กำหนดราคาประกันรายได้ดังนี้ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อย ก็ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับกยท.ไปแล้วนั้น ก็สามารถที่จะเช็คสิทธิ์ผ่านลิงก์นี้เลยนะครับผม และก็ตรวจสอบสถานะการโอนได้ที่ลิงก์นี้เช่นเดียวกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือรายละเอียดล่าสุดที่ผมมาทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา บางครั้งผมออกข่าวไปแล้วว่าโอนเงินท่านก็บ่นว่าหลอกบ้างไม่จริงบ้าง ก็คือท่านจะไม่ได้ครบกันในวันแรกวันเดียว ผมก็บอกแล้วว่าได้แค่หมื่นกว่ารายสำหรับโอนงวดแรกนั่นเองครับที่เหลืออีกมากกว่า หนึ่ง ล้านกว่าราย พี่น้องเกษตรกรก็ลองคิดดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับระบบราชการของไทยเราก็อาจจะล่าช้า ข้อมูลต่างๆอาจจะล่าช้า บางเจ้าอาจจะไม่ครบถ้วน อย่างไรเราก็ต้องสนใจดูแลข้อมูลของตัวเราเองบ้างว่าเราผิดพลาดตรงไหนก็ต้องเข้าใจว่าเงินหลวงมันเอายากนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ